ทุกคนรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนท้อแท้ที่สุดเวลาที่เข้าโยคะฟลายครั้งแรกคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยหืมก็ทุลักทุเลอะรู้สึกว่าผ้ามันแบบทำไมแกว่งจังหรือว่าเราควบคุมมันไม่ได้เลยทำไมเราถึงแบบดูครูแล้วดูเราคือไม่เหมือนกันเลยสักนิดแล้วก็รู้สึกว่าเจ็บตัวมากเวลาที่อยู่บนผ้าครั้งแรกๆที่จำ train ค่ะทุกคนจำแบบใช้เวลา train ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งคือกลับบ้านต้องมีไข้ขึ้นทุกรอบแบบวันนี้ train พรุ่งนี้คือไข้ขึ้นตลอดเลย แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องฝึกฝนเนาะพอเราทำบ่อยๆค่ะ กล้ามเนื้อมันจำร่างกายเราจำมันก็จะดีขึ้นค่ะจำคิดว่าถ้าเข้า basic เบื้องต้นนะคะสักห้าครั้งให้โอกาสตัวเองนิดนึงไม่ใช่ว่าแบบเข้าหนึ่งครั้งแล้วเรารู้สึกว่าเราตัดสินมันไปเลย เข้าสักห้าครั้งค่ะ ให้เราแบบได้รู้ว่าเราจับผ้ายังไง ขึ้นผ้ายังไง หรือว่าเราใช้กล้ามเนื้อส่วนไหน balance ยังไง แล้วมันแบบมันดีขึ้นอะไรเงี้ยประมาณสักห้าครั้งเราถึงจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าโอเคผ้ามันแกว่งน้อยลง หรือว่าเรายืนได้แบบดีขึ้น กล้ามเนื้อขาเราดูแข็งแรงมากขึ้นนะ เราดูมีแรงมากขึ้นอะไรแบบนี้ใช้เวลาสักห้าครั้งค่ะ ถ้าจะแนะนำนะควรจะแบบเราค่อยตัดสินว่าอันนี้เราชอบหรือว่าไม่ชอบหรือว่าร่างกายเราแบบมันไปได้ไหมอะไรเงี้ย